สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามค่ะ เตรียมเปิดสถานีให้บริการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการสอสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดก่อสร้างสถานีบริการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยเรื่องของหลักสูตรที่เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งขณะนี้นะคะมีวิทยาลัย สี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศที่ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในสาขาดังกล่าวนี้ค่ะแต่จะเป็นในลักษณะสาขางานซึ่งในอนาคตอาชีวศึกษาจะปรับให้เป็นสาขาวิชาเป็นการเพิ่มคุณภาพมาตรฐานค่ะ นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการดัดแปลงรถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันให้ใช้พลังงานไฟฟ้าแทนโดยมีการบรรจุในการแข่งขันระดับชาติรวมไปถึงการที่ต้องคิดค้นในเรื่องของแบตเตอรี่สำหรับเคลื่อนย้ายที่มีความสะดวกหรือสามารถพกพาได้และการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานค่ะ
ก็เรียนว่าได้ได้ได้รับบัญชาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านเลขาธิการท่านดรสุเทพแกงสันเตี้ยเนี่ยมีบัญชามาให้ทำอยู่ สองสาม เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าขณะนี้ในวิทยาลัยประมาณ สี่สิบเจ็ด แห่งแต่ในทั่วประเทศของเราเนี่ยก็มีการเรียนการสอนอยู่ในสาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้าแต่ว่ามันเป็นลักษณะของสาขางานอนาคตเนี่ยอาชีวะต้องปรับไปเป็นสาขาวิชาเพื่อให้มีเรื่องของคุณภาพมาตรฐานแล้วก็การดูแลได้อย่างดีมากกว่าเดิมแทนที่จะเป็นสาขางานที่แทรกอยู่ในแผนกช่างกล อย่างที่สองก็คือสิ่งที่อาชีวะกำลังขับเคลื่อนตอนนี้ก็คือเรื่องของ การ modify รถยนต์รถรถจักรยานยนต์ ที่เป็นที่เป็นพาหนะของผู้เรียนนักศึกษาที่ใช้น้ำมันทั้งหลายนะครับก็บรรจุในโจทย์ของการแข่งขันทักษะระดับชาติอยู่แล้วก็ในส่วนนี้ก็วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราซึ่งเป็น ซี วี เอ็ม อยู่ด้านนี้ก็กำลังพัฒนาแล้วก็กำลังเชื่อมโยงกับ Excellence ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคชลบุรีแล้วก็เทคนิคบางแสนซึ่งมีหลักสูตรระยะสั้นที่เกี่ยวกับการทำแบตเตอรี่การทำสถานีชาร์จการทำเครื่องชาร์จเล็กๆเพราะอนาคตการชาร์จลักษณะเช่นนี้จะมีปัญหาในเรื่องของคิวที่ต้องใช้เวลานานอันนี้อาชีวะก็คิดเรื่องนี้โดยการมอบไปยังสำนักวิจัยและพัฒนาการศึกษาในการให้นักเรียนประดิษฐ์คิดค้นเรื่องของเครื่องชาร์จสถานีชาร์จที่ยกง่ายๆด้วยนะครับอันนี้คือส่วนของอาชีวะแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของอาชีวะเองก็ท่านเลขาธิการก็มีบัญชาในเรื่องของให้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานด้วยเพราะว่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ที่ผ่านกระบวนการของเราบางทีเรื่องของความปลอดภัยมันอาจจะไม่ได้กระทรวงอุตสาหกรรมอาจจะไม่กำหนดกรมขนส่งอาจจะมองไม่ พวกเราไม่ครบรอบด้านก็ก็ในส่วนนี้ก็จะดำเนินการตั้งศูนย์คล้ายๆเป็นศูนย์ทดสอบของของอาชีวะที่เรามีอยู่เดิมก็คือศูนย์ทดสอบพวกก๊าซ เอ็น จี วี เวลาติดเนี่ยจะต้องผ่านศูนย์ตัวนี้ของอาชีวศึกษาอันนี้ก็มีอยู่ทุกหลายวิทยาลัยแล้วนะครับก็ในส่วนของ ของของเอ่อ อี วี ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ตรงนี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามมันมีข้อกฎหมายที่หลายเรื่องที่เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยมาตราไอกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องของกรมขนส่งทางบกอะไรขณะนี้กำลังรอคำสั่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเสนอไปแล้วรอลงนามขับเคลื่อนเรื่องของ อี วี ใช่ครับก็ก็ก็อนาคตเนี่ยคือทางศูนย์ ซี วี เอ็ม เนี่ยขอเสนอมายังสำนักงานการศึกษาแล้วก็คือว่าแทนที่จะเป็นสาขางานยานยนต์ไฟฟ้าหรือยานยนต์อัจฉริยะเนี่ยหรือยานยนต์สมัยใหม่เนี่ยก็ให้มาเป็นสาขาวิชาเสียนะครับก็จะได้พัฒนาคนได้ตรงเป้ามากกว่าเดิมแต่ว่าภารกิจของ ซี วี เอ็ม ของเทคนิคฉะเชิงเทราเนี่ยกำลังพัฒนาทั้งคนทั้งผู้เรียนแล้วก็ตัวหลักสูตรนะครับเพื่อไปเสริมเติมให้กับการรองรับของเรื่องของทดชดเชยเรื่องของค่าน้ำมันต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับทางด้านนายสุพิษภูแทนนาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามได้กล่าวว่าการดำเนินการจัดตั้งสถานีบริการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเป็นหนึ่งในการดำเนินการตามแผนขับเคลื่อนกิจกรรม Big Rock โดยสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแห่งนี้เตรียมที่จะเปิดให้บริการพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งและหมายเลขสามศูนย์สี่ค่ะ ถือเป็นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกและแห่งเดียวในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากชุมชนในพื้นที่อำเภอพนมสารคามรวมไปถึงเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการก่อตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า นอกจากจะให้บริการประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาแล้วนะคะสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติงานสำหรับนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามอีกด้วย ทั้งนี้สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะและจะให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บิ๊กล็อกเป็นนโยบายที่ได้จัดทำแล้วให้ส่งผล เป็นนัยสำคัญให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะครับจึงได้จัดสร้างสถานีชาร์จรถไฟฟ้าขนาดมาตรฐานนะครับขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับเพื่อเอาไว้รองรับการสัญจร ทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่ง และหมายเลข สามศูนย์สี่ นะครับนับเป็นสถานีชาร์จแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดฉะเชิงเทราณเวลานี้นะครับโครงการนี้ก็จะตอบสนองความต้องการของพื้นที่โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากชุมชนนะครับในเขตของอำเภอพนมสารคามนะครับและและก็ได้มีเครือข่ายของสถานประกอบการ ได้ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนจัดทำจัดสร้างสถานีชาร์จรถไฟฟ้าแห่งนี้นะครับเพราะจะต้องมีทั้งส่วนของการบริการลูกค้านะครับก็จะเป็นปั๊มขายมาตรฐานมีที่ปั๊มมีที่เติมลมนะครับมีที่ทานกาแฟเป็นจุดเช็คอินนะครับสำหรับที่จะให้บริการชุมชนเป็นการเผยแพร่นะครับเพื่อตอบสนองในการเพิ่มปริมาณผู้เรียนเด็กอาชีวะทำได้ครูอาชีวะทำได้วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามยินดีให้บริการนะครับเพราะฉะนั้นจุดจุดนี้เป็นจุดที่ยุทธศาสตร์เส้นทางจากภาคตะวันภาคอีสานไปยังภาคตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เดินทางจากภาคอีสานมุ่งไปยังตะวันออกโดยใช้รถไฟฟ้าก็จะสามารถแวะชาร์จได้ตรงนี้นะครับใช้เวลาชาร์จไม่นานเพราะเป็นสถานีชาร์จขนาดมาตรฐานนะครับมาตรฐานไม่ใช่ home ไม่ไม่ใช่ home charger นะครับจึงเป็นการสร้างความมั่นใจให้ให้กับผู้ปกครองที่จะส่งบุตรหลานเข้าเรียนมาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคพนมพนมสารคามนะครับตรงนี้เราจะเปิดให้ได้ภายในเดือนสิงหาคมจะเรียบร้อยครับครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะว่าจะเพราะว่าจะรองรับในเรื่องของการเดินทางนะครับผมในส่วนค่าของใช้จ่ายเบื้องต้นนี้จะเป็นเราเอาเข้าสู่โครงการ Fix It Center นะครับฟิกโครงการนี้จะมีงบประมาณที่ดูแลใช้ซ่อมสร้างฟรีอยู่แล้วแต่ก็จะฟรีอยู่ในหน่วยที่จำกัดตามระเบียบครับ